สิทธิและเงื่อนไขการเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารมีอะไรบ้าง อยากรู้ไปดูเลยครับ นักเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ เป็นนักเรียนประเภทอยู่ประจำนะอยู่ประจำมีสิทธิและเงื่อนไขระหว่างการศึกษาเนี่ย มีดังนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเข้ารับการศึกษาเนี่ยจะเรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 08 จนถึง 16:30 นะครับ เรียนนักเรียนช่างฝีมือทหารนี่มีเบี้ยเลี้ยงให้นะครับ มีเบี้ยเลี้ยงให้วันละ111 บาทนะครับ วันละ111 บาท ทางราชการก็จะจ่ายค่าวัสดุฝึกให้ทุกรายการนะครับ มีที่พักในโรงเรียนให้ระหว่างศึกษานะครับ จันทร์ถึงศุกร์เรียนอยู่ที่โรงเรียนนะครับ กินนอนอยู่ที่โรงเรียน เสาร์อาทิตย์ก็ พักกลับบ้านนะครับ พักกลับบ้าน มีค่ารักษาพยาบาลฟรีนะครับ ฟรี มาดูค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเข้าศึกษา ในโรงเรียนช่างฝีมือทหารภาคปกตินะครับ ชั้นปีที่1นะครับ ชั้นปีที่1ภาคต้นนะครับ ภาคต้น 46,680 บาท ภาคปลาย 1,350 บาท โดยประมาณนะครับ ชั้นปีที่2ภาคต้นนะครับ 2,950 บาท ภาคปลายของชั้นปีที่2 1,350 บาท ชั้นปีที่3ภาคต้นประมาณ 2,950 บาท ภาคปลายประมาณ 1,350 บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายในการศึกษาช่างฝีมือทหารภาคปกตินะครับ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วนะครับ เมื่อสำเร็จการศึกษาจากนักเรียนช่างฝีมือทหารแล้วนะครับ นักเรียนจะได้อะไรมาดูนะครับ ก็จะได้ รับคุณวุฒินะครับ ประกาศนียบัตรเป็นปวชนะครับ เป็นปวช แล้วก็จะได้บรรจุเข้าเป็นข้าราชการนะครับ ข้าราชการรับราชการในกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ กองบัญชาการกองทัพไทย หรือส่วนราชการในกระทรวงกลาโหม อัตราเงินเดือนขั้นต้นระดับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับ และยังสามารถศึกษาต่อในวิทยาลัย มหาวิทยาลัย หรือสถาบันอื่นๆ โดย ขออนุญาตจากหน่วยงานต้นสังกัดที่รับราชการนะครับ ที่รับราชการ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วก็จะได้บรรจุเป็นทหารในกองทัพที่ระบุมาในขั้นต้นนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ หากสงสัยหัวข้อไหนก็สอบถามกันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ